ทุกคืนตอนตี 3เจ้าถุงทองโกลเด้นจอมซนจะลุกขึ้นมาเห่ากรรโชกใส่ห้องพระอย่างบ้าคลั่ง จนผมต้องดุเพราะกลัวลูกสาวจะตื่น ผมนึกว่ามันเห็นอะไรไร้สาระ จนกระทั่งตัดสินใจเปิดกล้องวงจรปิดดู และภาพที่เห็นก็ทำให้ผมเย็นวาบไปถึงสันหลัง ถุงทองไม่ได้เห่าความว่างเปล่า แต่มันกำลังกระโดดขวางเงาดำลึกลับ ที่พยายามคืบคลานเข้าหาลูกสาวที่นอนอยู่บนเตียง เงานั้นวูบไหว และพยายามจะเข้าใกล้ลูกสาวผมหลายครั้ง แต่ถุงทองไม่ถอยแม้แต่ก้าวเดียว มันส่งเสียงขู่และปกป้องอย่างสุดชีวิต จนวินาทีสุดท้าย เงานั้นหยุดนิ่ง แล้วชี้มือไปที่ปลั๊กไฟหัวเตียงก่อนจะหายวับไป ทันใดนั้นถุงทองก็รีบคาบชายเสื้อลูกสาว แล้วออกแรงลากเธอออกจากจุดนั้นอย่างสุดกำลัง เพียงเสี้ยววินาทีต่อมา ปลั๊กไฟเก่าก็เกิดระเบิดเสียงดังสนั่น พร้อมประกายไฟลุกท่วมจุดที่ลูกเคยนอนอยู่พอดี ผมทรุดลงกับพื้นด้วยความช็อก เมื่อรู้ว่าเงาดำนั้นคือวิญญาณปู่ที่ล่วงลับ ซึ่งมาเพื่อเตือนภัยร้าย และเจ้าถุงทองคือฮีโร่สี่ขาเพียงตัวเดียวที่สื่อสารกับปู่ได้ จนช่วยชีวิตลูกสาวผมจากกองเพลิงไว้ได้ทันเวลาจริง ๆ นี่ไม่ใช่แค่สัตว์เลี้ยง แต่มันคือเทวดาประจำบ้านที่ปกป้องพวกเราเสมอมา ด้วยสัญชาตญาณที่น่าอัศจรรย์ที่สุดเท่าที่ผมเคยพบมาในชีวิต